พี่หมวยทำอะไรอ่ะ
เอาก็เตรียมของรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่วันสงกรานต์ไงนิว
อย่าบอกนะว่าผู้ใหญ่ที่ว่าหมายถึงป้านก
เออใช่ทำไมอ่ะ
พี่หมวยป้านกยังไม่แก่
เอามันเป็นประเพณีไทย เราต้องทำนิว มันเป็นสิริมงคลแก่ตัวเรา
สุขสันต์สงกรานต์ค่ะ ป้านกฟ้อนค่ะฟ้อน ฟ้อน น้ำตก
ปีใหม่ปีนี้ขอให้ป้านกมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงเฮงรวยรวย
มาพี่นิวอวยพรป้า
อ่านะคะน้องนิวนะคะ
ปีใหม่นี้ขอให้ป้านกสุขภาพแข็งแรงนะคะ
จ้า
ขายของดีๆ กิจการรุ่งเรืองเป็นเจที่น่ารักตลอดไปค่ะ
จ้า จ้า
เอาน้ำก่อนค่ะ
มาพี่เมย์
ยังไม่ตักน้ำเลยนะคะ
ปีใหม่ไทยนี้ขอให้ป้านกสุขภาพแข็งแรง
จ้า
สวยสวยรวยรวยปังปังตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะ
ค่ะ ขอบคุณมาก
ส
ขอบคุณมากมา
คะ
าธ
ก สาธุุ อืมเรียบร้อยน่ารักมาเดี๋ยวป้าจะอวยพรให้ ปีใหม่นี้ขอให้น้องๆของป้าน่ะ อ่า ลืมแล้วว่า ก็ขอให้พวกเรามีความสุขเหมือนกัน
ค่ะ
นะจ๊ะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงหายคือไม่ไม่ให้เป็นโควิด
ค่ะ ค่ะ
เนาะ ให้ทุกคนปลอดภัยจากจากโควิดกันเนาะ
จ้า
แล้วก็อยู่กับป้า รับเอาความรู้จากป้าไป
ไม่ต้องร้องนะนิว
อืมแล้วก็ คือปีนี้ถ้าแบบยอดดีนี่โบนัสมันดีอ่ะ
สาธุค่ะสาธุโบนัสดีเพียง
เออ ปังแน่นอน
ปัง สาธุค่ะ
ดีๆไปด้วยกัน จ้าสาธ
สาธุค่ะ
ุ ขอบคุณจ้า
อุ้ยอารมณ์ดีเป็นพิเศษมีอะไรหรือเปล่า
ป้านกขาคือว่าหนูจะขอลางานหนึ่งวันพรุ่งนี้ได้ไหม
จะไปไหนอะ
ไปธุระค่ะ
เออรู้แล้วว่าธุระธุระอะไรก็พูดมาสิ
ธุระสำคัญค่ะ
สำคัญขนาดนั้นเลยเหรอถึงต้องลาไป
ก็สำคัญถึงขั้นที่ว่าหนูต้องไปอะค่ะ
แล้วถ้าสำคัญขนาดนั้นแล้วจะกลับมาทำงานทันไหม
ทันค่ะหนูลาแค่วันเดียวค่ะ
ธุระอะไรก็ไม่ยอมบอก เฮ้ยนิว
คะ
พี่หมวยจะหยุดไปไหนแกรู้ปะ
ไปธุระค่ะ
รู้แล้วว่าไปธุระธุระอะไร
ไม่รู้ค่ะ พี่หมวยบอกแค่ว่าจะไปธุระ
เอ้าจะไม่บอกได้ไงอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันตลอด
ไม่รู้หรอกค่ะป้านกนิวไม่ได้ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นขนาดนั้น
อ้าวไอ้นี่
ธุระอะไรของเขาวะ
เธอเรากินข้าวกับน้ำพริกมาเดือนหนึ่งแล้วนะ
ทำยังไงได้เราตกงานเงินก็ไม่มี
เธอก็ไปหางานทำสิเดี๋ยวก็อดตายกันพอดี
เราอยู่บ้านนอกนะ แถวนี้หางานยาก
เธอก็ไปหางานในเมืองดูสิอย่างน้อยเราก็ไม่ต้องมาอดอยากแบบนี้นะเธอ
สวัสดีครับผมมาสมัครงานครับ
พร้อมเริ่มงานเลยไหมคะพอดีขาดคนพอดีเลยค่ะ
พร้อมครับ
เออว่าแต่ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อโจ๊กเกอร์ครับ
พี่โจ๊กเกอร์คะมีออเดอร์เข้ามาค่ะเดี๋ยวออกไปส่งของให้หน่อยนะคะ
ครับ
นี่จ้ะออเดอร์เซรั่มเคโนตกล่องหนึ่งนะจ๊ะ อ๋อเดี๋ยวก่อนจ้ะขี่รถตากแดดระวังหน้าไหม้นะอ่ะเอากันแดดเคโนตไปทาจ้ะนิวให้
เธอกลับมาแล้วเหรอทำงานเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่าแรงวันนี้
อุ้ยเธอวันนี้กินหมูกระทะกันนะ
กินเลยเราไม่หิว เธอ
อ่ะจะไปทำงานแล้วเหรอ
เราว่าเราเลิกกันเถอะ
ทำไม
เราเบื่อชีวิตบ้านนอกเราจะเข้าไปอยู่ในเมือง
โจ๊กเกอร์
ที่ร้านเคนี้เราไปกินชาบูกันไหม
ไปสิ
นะ
คุณนิวมีแฟนแล้วเหรอครับ
อ้าวพี่โจ๊กเกอร์อันนี้พี่มิทีนแฟนนิวค่ะ
ลูกน้องใหม่เหรอ สุพู่ มา มาวอร์มร่างกายก่อน
ไม่หนูขี้เกียจพี่วิ่งเลย
มาวิ่งก่อนรอบนึงเดี๋ยวพี่พาไปกินหมูกระทะ
หนูไม่วิ่งพี่ก็พาหนูไปกินอยู่ดีนั่นแหละ
ฮะ นั่นใช่ชมพู่หรือเปล่า
อ้าวนิวไม่เจอกันนานสบายดีไหม
โห นี่เธออ้วนขึ้นจนเมื่อกี้เราเกือบจำเธอไม่ได้เลยนะ หน้าก็ดำเป็นสิวไม่เห็นสวยเหมือนตอนที่เรียนด้วยกันเลยอ่ะ
ชมพู่ไปเราไปวิ่งตรงนั้นกันไป
นี่แฟนชมพู่เหรอโหทั้งหล่อทั้งดูดีดูไม่เหมาะสมกันเลยเนาะ <laughs> เอ้าชมพู่
หน้าตาสวยเสียเปล่า แต่ไม่มีมารยาทการพูด แม่ค้าครับมีอะไรทำให้แฟนผมสวยขึ้นบ้างครับแพงแค่ไหนผมก็ยอมจ่ายครับ
เดี๋ยวจัดให้เลยค่ะ
ชมพู่พี่เห็นน้องร้องไห้แบบนี้พี่ไม่สบายใจเลย
ก็หนูมันไม่สวยไงทั้งอ้วนทั้งหน้าเป็นสิว
โห
โหทำไมลิปสติกเป็นสีเขียว
มันไม่ใช่ลิปสติกมันคือ The Original มาโคนแบบแท่งจริงจูสายมาเดี๋ยวพี่หมักหน้าให้หลับตาไว้หน้าเดี๋ยวเข้าตาเธอนะมาร์คให้เป็นประจำเดี๋ยวก็ได้สวยนะครับหน้าสวย เหมือนสาวซ้ำน้อย
พี่มิทีนนี่มันล้างออกได้ยัง
หดน้ำกกไม้รอเลย ล้างดีๆนะเดี๋ยวเข้าตา ล้างข้างหน้าหน้าผากด้วย โอ้น้องชมพู่ ล้างออกหน้าใสเลย
ใช่รู้สึกว่าหน้าหนูสะอาดขึ้นเยอะเลย
ใสต่อเนื่องลดสิวอักเสบ ด้วยนะ
ขอบคุณนะที่ support และเป็นกำลังใจให้หนูทุกเรื่องเลย
เอ้ยหมูขี่หลังด้วย
น้องจัดของตามบิลนี้ให้พี่นะเดี๋ยวพี่กลับมาเอาอีกประมาณสิบนาทีเดี๋ยวพี่ไปซื้อของร้านอื่นก่อน
ได้ได้ค่ะพี่ จุลาแตงโมสองกล่องสมุตุอโลหนึ่ง สวัสดีค่ะ อ๋อจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ ฮะ ลืมมาเอา เอ่อตอนนี้ถึงบ้านแล้วเหรอคะ อ๋อค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะ โอ้ยอุตส่าห์จัดไว้ให้ของไม่ใช่น้อยๆเสียเวลาจริงๆเลย
น้องคนสวยจัดของตามนี้ให้พี่หน่อยนะเดี๋ยวพี่กลับมาเอาอีกประมาณยี่สิบนาทีเดี๋ยวพี่ไปซื้อของอีกร้านนึงก่อนนะวันนี้พี่รีบ น้องของพี่จัดเสร็จยังพี่จะรีบกลับไปทำธุระที่บ้านต่อ
เอ้ามาแล้วเหรอคะยังไม่ได้จัดเลยค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ฮะพี่ไม่ได้จัด
ใช่ค่ะ
ฉันมาสั่งไว้ตั้งนานแล้วนะก็บอกแล้วไงว่าฉันรีบ
ก็หนูยุ่งค่ะรู้ว่ารีบก็กำลังจะไปจัดให้นี่ไงคะ
ไม่เอาละฉันไม่เอาละฉันรีบ
ที่รักเรียกเลยนะ นานๆทีมาช้อปปิ้งไง
โอเค คิดตังค่ะ
อ้าวทีนมากับแฟนเหรอวันนั้นไม่ใช่คนนี้นี่ วันนั้นผมสั้นตัวเล็กๆไม่ใช่เหรอ เปลี่ยนบ่อยไม่ซ้ำหน้าเลยเนาะ
มะเหมียวเป็นอะไร
ที่แม่ค้าพูดหมายความว่าอะไร
พูดอะไรเอาแค่แซวเล่นเฉยๆสร้างเถอะอย่าไปสนใจเลย
แซวเล่นแบบนี้เราไม่ชอบ ไม่ให้สนใจได้ยังไงถ้าเขาไม่เห็นจริงเขาจะพูดเหรอ
เธอเข้าใจไหมแค่แซวเล่นเฉย
ไม่เข้าใจถ้าเป็นแบบนี้ก็ต่างคนต่างอยู่ตอนเย็นเราจะไปเก็บเสื้อผ้าที่ห้องเธอ
มะเหมียวสิไปไหน
ไม่ต้องมายุ่งกับเราเราจะให้เพื่อนมารับ
อ้าวทีนแฟนไปไหนแล้วล่ะไม่ได้กลับด้วยกันแล้วเหรอ
สวัสดีจ้าชื่อเอจ้า
ดูท่าทางไม่ใช่คนในเมียงนะ
หนูเป็นคนอีสานจ้า
เรียกฉันคุณนายนะส่วนนั่นคุณผู้ชายและเนี่ยคุณหนูมิก้าลูกชายฉัน
ค่ะ
แม่บ้านที่เนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากแค่เก็บกวาดบ้านให้เรียบร้อยและสะอาดทุกตารางนิ้ว
ค่ะคุณนาย เป็นอย่างคุณหนูมีกาขึ้นมากินขนมเลยถิ่มไปทั่วทีบนี่ทั้งขยะก็อยู่ใกล้ๆนี่มีแล้วน้องลูกคนรวย เอ้าอีหยังหาเก็บไปเมื่อกี้นี่ คุณนายก็เลยสิให้
คุณพ่อคุณแม่
ลูกชายแม่เป็นอะไร
ลูกพ่อลูกพ่อ
นี่ ทำไมถึงปล่อยให้ขนมไม้ดีหมด
ตายแล้ว
ถ้าจะกินขนมไม้ดีจะกินตอนนี้จะกินตอนนี้
ใจเย็นๆครับลูกใจเย็นๆ
เอ๊ะ
ค่ะคุณผู้ชาย
ไปซื้อขนมไม้นี่ไม้ลูกสันเดี๋ยวนี้
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะขนมไม่ดีมาแล้วค่ะคุณหนู
เย้
คุณลูกทำไมชอบกินขนมนี้จัง พ่อขอลองชิมหน่อยดิ อืมนุ่ม เหมือนแก้มแม่ตอนเป็นสาวๆเลย
คุณพ่อ แล้วตอนนี้ไม่นุ่มเหรอ
นุ่มครับ
เอ๋ เดี๋ยวไปทำความสะอาดโต๊ะเครื่องแป้งให้ฉันด้วยนะ
ค่ะคุณนาย
อ่ะ นี่พับแต่งหน้าของคุณแม่
พับแต่งหน้าอีหยังคือหนุ่มแท้ กินก็หอมหอม
เออน่ะอย่าลืมเอาไปไว้ที่โต๊ะเครื่องแป้งคุณแม่นะ
หืมทำไมวันนี้พับนุ่มแปลกๆ นุ่ม กลิ่นก็หอมหอม น่ากิน น่ากิน ฉันเผลอกินพับเข้าไปเหรอเนี่ย พับอะไรจะทั้งนุ่มทั้งหอมขนาดนี้ ยายเอ๋
อีหยังอีกเนาะค่ะคุณนาย
เธอไม่มีตาดูหรือไง นี่มันขนมใหม่ดิ เอามาวางไว้ตรงนี้ทำไม
เออคือว่า เออขอโทษค่ะ เห็นมันหนุ่มๆนึกว่าพับแต่งหน้า
ซื่อบื้อจริงๆ เอาไปกินเลย
ขนมไม่หยังคือแซ่บแท้วะทั้งนุ่มทั้งแซ่บสมพอคุณหนูมีกล้ามากิน
เร็วๆหน่อยคุณแม่สายแล้วคุณพ่อไปรอที่รถนะ
พับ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 ฉันอยู่ไหนเฮ้ยขนมไม้นี่อีกแล้วเหรอยายเอ๋
ค่ะคุณนาย
เธอจงใจแกล้งฉันเหรอถึงได้เอาขนมไม้นี่มาวางไว้ที่โต๊ะเครื่องแป้งของฉัน
เออเอบ่ได้เฮ็ดได้ค่ะคุณนาย
นี่เธอหาว่าสามีกับลูกชายฉันเป็นคนทำงั้นเหรอ
โมเมนค่ะโมเมนค่ะ
ฉันไล่เธอออก
บ่แปลกใจเลยที่บ่มีไผอยู่ได้ กลับบ้านนอกดีกว่าเฮาบ่เหมาะกันในเมืองดอก
น้องคะ ลิปตัวนี้ข้างในเป็นสีอะไร
นี่ค่ะมันมีตัว test อยู่ค่ะลูกค้าเปิดดูสีได้เลยนะคะ
แล้วตัว test มันเป็นสีอะไรคะ
ลูกค้าเปิด test ได้เลยค่ะ จะได้รู้ว่ามันเป็นสีอะไร
เอ้า แล้วมันเป็นสีอะไรเนี่ย ถ้าซื้อไปแล้วมันจะเหมือนกับสีที่ลองไหมเนี่ย
ก็เหมือนสิคะลูกค้าก็แกะออกมาจากตัวเดียวกัน
ถ้ามันไม่เหมือนล่ะ
มันต้องเหมือนค่ะคุณลูกค้า
งั้นไม่เอาละ ไปดูตัวอื่นดีกว่า น้องคะ ลิปตัวนี้มันเป็นสีอะไร
ก็สีเหมือนปากหนูไงคะคุณลูกค้า
อ๋อค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ พอดีพี่เป็นคนเข้าใจยาก
คิดเงินค่ะ
ร้อยยี่สิบเก้าค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะ แถมตัวนี้หนึ่งซองนะคะ
คืออะไรเหรอคะ
อันนั้นเป็นเซรั่มวิตซีค่ะ ช่วยให้ผิวกระจ่างใส
แพ้วิตามินซีค่ะ มีตัวอื่นไหมคะ
อ๋อเหรอคะ เออเดี๋ยวดูให้ค่ะ ก็จะมีตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์บำรุงผิวหน้าค่ะ
กลัวแพ้ค่ะ ไม่อยากใช้ มีของแถมตัวอื่นไหมคะ
เออไม่มีแล้วค่ะ
ของแถมซองเท่าไหร่คะ
สี่สิบเก้าค่ะ
งั้นพี่เลือกของในร้านแทนได้ไหมคะ ไม่อยากใช้ครีมมั่ว เดี๋ยวหน้าพัง
อ๋อไม่ได้ค่ะ ของแถมมีแค่สองตัวนี้ ถ้าลูกค้าไม่กล้าใช้ก็ไม่ต้องรับของแถมก็ได้นะคะ
เอ้า อย่างนี้พี่ก็เสียสิทธิ์สิ อ่ะ งั้นพี่เอานี้แทนแล้วกัน อันละยี่สิบบาท
ไม่ได้นะคะ ลูกค้า
ทำไมจะไม่ได้ พี่ขาดทุนตั้งเก้าบาท มามา เอาตังค์ทอนไหมพี่มา
ก็ได้ค่ะ